ฟิวนะครับ ก็จะมีโต๊ะนะครับ ส่วนสายฟิววันนี้ใช้ตู้ทรงเน็กโซนะครับ เป็น sub ทรงเน็กโซนะครับ แล้วก็ตู้คล้ายๆตู้แม็กเวลนะครับ
ข้าวผัดแกงโถมาร่วมทำบุญในพร้อมเพรียงกัน
หนึ่งเซตนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทางช่อง PJ PRO AUDIO นะครับ วันนี้เราก็ มาอยู่ที่ ศาลพ่อหลวงคงเพชรนะครับ วันนี้ มากับชุดระบบเสียงของ shinkiwa ของ cowboy light & sound นะครับ วันนี้เอามาลงที่ศาลพ่อหลวงคงเพชรนะครับ เป็น รำวงนะครับ ก็วันนี้ใช้ HV 8900 ทั้งหมดนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 HV 8900 18 ตัวนะครับ แล้วก็ใช้ MV นะครับ MV 1800 2 ตัวนะครับ ก็ใช้คอร์สของ DBX นะครับ 2 ตัวนะครับ ก็มี controller นะครับ ของ DBX นะครับ Driver Rack 260 แล้วก็ Driver Rack PA นะครับ วันนี้เป็นเวทีรำวงนะครับ วันนี้นะครับ ก็กำลังไฟอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับ เมื่อคืนก็ได้ sound check กันไปรอบหนึ่งแล้วนะครับ นายชาวครับวันนี้ใช้กี่ลายครับนายชาว1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 18 ลายนะครับ วันนี้ใช้ 18 ลายนะครับ เป็นเวทีรำวงนะครับวันนี้นะครับ ซึ่งตู้ PA ที่ใช้วันนี้นะครับ ก็เป็นของ CS กับ Maxwell นะครับ
พอเห็นเก๋งสีขาวใช่ไหมแล้วก็เลยมาจอดตรงสว่าง
วันนี้เป็น shinkiwa Maxwell กับ CS นะครับวันนี้นะครับ ก็เป็นตู้ทวินนะครับ ใช้8ใบนะครับวันนี้ และตู้ ของ CS นะครับก็จะย้อนแสงนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับก็9ใบนะครับ NPA นะครับ แล้วก็มาไว้บนเวทีรำวงอีก6ใบนะครับ ก็เป็น15ใบนะครับ เป็นเวทีรำวงนะครับสูงประมาณ1เมตรนะครับ นะครับวันนี้ใช้ เวทีนี้กว้างกี่เมตรครับ
ต้องถามนี่เลย
มาชมมิก ที่ใช้ในวันนี้นะครับ ที่ใช้ในวันนี้ก็เป็น M32 นะครับไม่ดานนะครับ ก็ควบคุมโดยนันเล็กนะครับวันนี้นะครับ ก็มีบอร์ดไฟนะครับ น้องครับวันนี้ใช้ไฟ LED กี่หลอดครับวันนี้
9 8 9 7 ประมาณ50
50ประมาณ50กว่าหลอดแล้วก็บีมกี่ตัวครับ
ใช่ประมาณ บีม8ครับ
บีม8ตัวนะครับวันนี้นะครับเป็นเวทีกี่เมตรครับเนี่ย
14 เมตร
เป็นเวที4เมตรนะครับ
14
14เมตรไม่ใช่4เมตรนะครับขออภัยนะครับ ก็เป็นเวทีรำวงนะครับซึ่งสูงประมาณเมตรหนึ่งนะครับ ก็เป็นบรรยากาศในงานนะครับวันนี้นะครับ เป็นบรรยากาศในงานศาลพ่อหลวงคงเพชรนะครับ ก็ศาลจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ ก็ตอนนี้ก็ประมาณ5 โมงเย็นนะครับคนก็กำลังเดินทางมาซึ่ง ระบบก็กำลัง sound check กันอยู่นะครับ ก็มาดูตู้ PA อีกฝั่งหนึ่งนะครับ
อยู่มุมนี้
เป็นตู้ของ CS Audio นะครับ ซึ่งข้างในก็จะเป็นใช้ดอก P Audio นะครับ แล้วก็ใช้ แหลมของ 750 ของ P Audio นะครับ ตู้ sub ก็เป็น Maxwell นะครับ ข้างละ8นะครับ
เอาไปคืนเขาเลย
แล้วก็มาดูระบบบนเวทีกันนะครับ วันนี้จะว่าใช้ side fill ชุดไหนนะครับ
คนเราอะ มันต้องเข้าทางแม่เว้ย
วันนี้ก็มี front fill ด้วยนะครับ front fill ให้กับรำวงนะครับ วันนี้นะครับ front fill มีข้างละใบนะครับ เป็น CS นะครับ CS Audio นะครับ อันนี้คือ front fill นะครับ ก็จะมีโต๊ะนะครับ ส่วน side fill วันนี้ใช้ตู้โซนิกโซนะครับ เป็น sub โซนิกโซนะครับ แล้วก็ตู้ คล้ายๆตู้แม็กเวลนะครับ
ข้าวผัดแกงโหมาร่วมทำบุญในพร้อมเพรียงกัน
หนึ่งเซตนะครับ แล้วก็ตู้ sub 2เซตนะครับ วันนี้มอนิเตอร์วันนี้ก็จะใช้หลายใบนะครับ 4 5 6 7 8 9 10 10 ใบนะครับ ตู้มอนิเตอร์ 10 ใบนะครับวันนี้นะครับ
ถวาย ข้าวพระพุทธนะครับ
ไมค์ที่ใช้นะครับ
กินข้าวกันดีกว่าไปเดี๋ยวค่อยมาตั้งเลย
ก็จะมี
ครับ
มอนิเตอร์สำหรับมือกลองนะครับ ก็มีตู้ sub ด้วยนะครับ ก็เป็นตู้หน้าเปิดนะครับ แล้วก็ตู้ของ PEP Audio นะครับ
ประกาศ นะครับ พ่อแก่แม่เฒ่าที่มาแล้ว
แกงสายนี่มันก็เดินเดินหลังไง เดี๋ยวมันมาต่อยนะเออ
หลังจากนั้นเวลาพอประมาณ
ส่วนอันนี้ก็เป็น sub bass นะครับ
เบิ้มกินข้าวเบิ้ม
ปัก
อยู่งั้นน่ะ
ใช้กับเบสนะครับอันนี้ใช้กับกีตาร์นะครับลานี่นะครับ
คืนนี้ก็จะ ได้ชมเป็นคืนแรก นะ ว่าผลงานการ
เบิ้มไปไป
ระหว่างพระเอกรูปหล่อ
ไปกินข้าวก่อน
ในบาง
ลานี่รุ่นที่ใช้อยู่นะครับ V 300นะครับ Twin นะครับ ก็เป็น 12 2 ดอกนะครับ ไมค์ที่ใช้ก็ไมค์จ่อนะครับ ใช้ Shure นะครับ Shure SM58 นะครับ
เพื่อ ตั้งเครื่องสังเวยเซ่นไหว้ ก่อนจะได้เปิดทำการแสดง
ส่วนลานี่ตู้เบสก็เป็น DI box นะครับ อันนี้น่าจะเป็น DBX นะครับ DI box ของ DBX นะครับ
ตอนคืนก็มีเวลา แล้วก็พรุ่งนี้กลางวัน อีกหนึ่งเวลา ระหว่างคุณมานพนะครับแล้วก็หลานนุ นะ
และนี่คือภา
ว่าคืนนี้จะเป็นของใคร
พโดยรวมด้านหน้าเวทีนะครับ
นะแล้วก็คืนนี้ตอนกลางวัน แต่ในช่วงตอนกลางคืนนะครับ คืนสุดท้ายหลังจากที่เราได้ส่งน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วทานอาหารข้าวหวานกันแล้ว ก็บรรดาพ่อแก่แม่เฒ่าบรรดาลูกช้างทั้งหลายจะได้ชมลิเก
เรามาดูตู้ด้านข้างนะครับเป็น CS นะครับ
แต่คืนสุดท้ายลิเกจะต้องทำการแสดง
6ใบนะครับ
นะครับสองเวลาก็คือสว่าง เพราะฉะนั้นผู้ที่รับเป็นเจ้าภาพค่ามหรสพ ถวายนะครับให้กับองค์เจ้าหลวง
ก็ดูกำลังพอดีนะครับน่าจะ
ก็
เข้ามาด้านสองข้างนะครับ
นายวิเชียร
สองข้างของเวทีนะครับก็ข้างละ6 ใบนะครับ
นะครับหรือว่าเฉลิมแก้วสมนึกนะครับ
แล้วก็มี PA นะครับ
ท้ายเป็นสองเวลา
PA ข้างละ9ใบนะครับส่วนตู้ซับก็เป็น Maxwell นะครับวันนี้นะครับ ใช้ Maxwell แล้วก็ Power ของ shinkiwa ทั้งหมดเลยนะครับวันนี้นะครับ
และสลับสีสันแสงสวย
ยังไงก็
นะครับด้วยเทคนิค
ขอบคุณท่านที่เข้ามาชมช่อง PJ PRO AUDIO ไว้ด้วยนะครับก็ฝากช่อง PJ PRO AUDIO ไว้ด้วยนะครับ ก็วันนี้เป็นรำวงชาวบ้านนะครับงานประจำปีศาลเจ้าพ่อหลวงคงเพชรนะครับ
บัลลังก์ก็คือบัลลังก์ที่
ก็เราคลิปนี้เราต้องลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ก็ฝากช่อง PJ PRO AUDIO ไว้ด้วยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ
ผมไม่รู้ว่า
ขอบคุณมากครับ
นะครับเป็นผู้ที่ออกค่าแรง
สวัสดีครับ